ท่าน รัชกาลที่หกนะครับได้เสด็จขึ้นรถไฟที่นี่เรามีบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพในการที่จะบอกกล่าวท่านเองเสด็จประพาสต้นที่โคราชโดยลงรถไฟที่กุจิที่สูงเนินแล้วก็ขี่ม้ามาเที่ยวที่ต่างๆแล้วก็มาที่กุจิกนะครับซึ่งกุจิกก็เป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์ที่มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้เสด็จผ่านด้วยนะครับก็ก็มีหลายๆสิ่งหลายอย่างกุจิกเรามีความผูกพันกับรถไฟถ้ามีรถไฟเนี่ยแสดงว่าบ้านกุจิกก็เป็นบ้านที่เจริญมาก่อนนะครับซึ่งวันนี้เราเองจะ เชิญชวนท่านในการย้อนยุคไปในการที่จะดำเนินกิจกรรมกุจิกถนนคนเดินสายวัฒนธรรมนะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจกับทุกท่าน อันนี้เป็นสถานีรถไฟนะครับสถานีรถไฟเนี่ยนำเรียนทุกท่านครับว่า อีกไม่กี่วันเนี่ยจะโดนรื้อย้ายรื้อถอน เราเองได้ขออนุรักษ์ไว้นะครับซึ่งทางการรถไฟก็จะให้เราแล้วนะครับเรากำลังหาหาหาเจ้าภาพมาช่วยในการรื้อย้ายเพราะว่ากุจิกอยู่ในเส้นทางการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงตรงสถานีเนี่ยจะย้ายออกนะครับก็ได้วางเรียบร้อยผมเองได้ผมและคณะนะครับได้ขอขออนุรักษ์ตัวสถานีขอตู้รถไฟอีกสองตู้มาทำเป็นห้องสมุดแล้วขอพื้นที่ด้วยขออุปกรณ์ข้างในด้วยซึ่งเบื้องต้นเนี่ยรถไฟก็อนุญาตนะครับตอนนี้เรากำลังจะให้มาชี้จุดชี้แนวว่าจะย้ายไปตรงไหนนะครับกุจิกเองเนี่ยเรามี ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกซึ่งตอนนี้เนี่ยงานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกเนี่ยเป็นงานประเพณีท้องถิ่นนะครับซึ่งทางจังหวัดได้อนุมัติแล้วแต่ปีนี้เนื่องจากว่าเป็นปีที่มีโควิดเราเองคงจะไม่สะดวกที่จะจัดงานใหญ่ๆเหมือนเคยเหมือนที่เคยเชิญในอำเภออำเภอนะครับปีนี้ก็เลยถือโอกาสดีในการจัดถนนคนเดินนะครับก็ทางรถไฟของเราทาง สถานีของเรากุจิกนะครับเรามีวัดกุจิกซึ่งท่านท่านลองดูดูป้ายข้างบนนะครับที่เห็นท่านเนี่ยเป็นภาษาไทยโบราณนะครับซึ่งซึ่งใช้คำโบราณสัพพบุรุษนะครับชาวบ้านสร้างอุโบสถหลังนี้ก็เป็นโบสถ์ที่มีรูปทรงที่สวยงามได้รับการทำนุบำรุงอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ที่คิดว่า ควรค่าแก่การไปเคารพบูชานะครับ อันนี้เป็นบ้านกุจิกที่ให้ท่านดู อันนี้เป็นมุมบ้านบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งปัจจุบันท่านอยู่กรุงเทพนะครับเดี๋ยววันที่สิบสี่ท่านว่าจะมาด้วยนะครับท่านจะมาด้วย อันนี้ก็เป็นเป็นหลังบ้านของท่านซึ่งเป็นคหบดี ยุคแรกๆของกุจิกที่มีทีวีตั้งหน้าบ้านแล้วก็มีเด็กมานั่งดูหน้าบ้านนะครับก็ท่านคงจำภาพเหล่านั้นได้ผมเองในวัยเด็กก็ต้องไปอาศัยดูทีวีข้างบ้านเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มุมนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ที่เป็นบ้านเก่าของกุจิกนะครับที่ให้ดูท่านดูตรงนี้ก่อนเนี่ยท่านจะได้ทราบว่า กุจิกมีพื้นเพอย่างไร มีหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เป็นด้านท้ายตลาดนะครับด้านท้ายตลาดแล้วก็ จริงๆท่านผู้ว่าได้ ท่านนายอำเภอจัดงานส้มโอนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ท่านผู้ว่ามาท่านผู้ว่ากระซิบบอกผมว่าอยากให้กุจิกจัดถนนคนเดินซึ่งท่านผู้ว่าตามงานครับก็ รุ่งขึ้นอีกไม่กี่วันก็ส่งให้ท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับพี่โหน่งได้ลงมาดูพื้นที่พร้อมกับปลัดอาวุโสพร้อมกับ น้องๆปลัดนะครับซึ่งมีการตรวจเช็คพื้นที่มีการดูพื้นที่แล้วเนี่ยก็ก็คิดว่าเราน่าจะทำได้แล้วก็เหมาะสมนะครับอันนี้เป็นภาพในสถานีรถไฟที่เดี๋ยวเครื่องไม้เครื่องมือนี้เนี่ยทางรถไฟจะยกให้กับเทศบาลด้วยนะครับเป็นการอนุรักษ์สถานีไว้ กุจิกมีด้วยอันนี้ด้วยนะครับหลายท่านคงไม่ทราบคนกุจิกเองหลายท่านก็ไม่ทราบสวนแคคตัสที่ถือว่าใหญ่อันดับต้นๆของโคราชอยู่ตรงนี้นะครับส่วนนี้เนี่ยไม่ได้ให้เข้าแต่ให้ชมได้นะครับให้ชมได้แล้วก็ด้านหน้าจะสวยงามมากเนื่องจากท่านขายเป็นเม็ดนะครับไม่ได้ขายเป็นต้นให้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ให้ใครเข้าไปเลยเนื่องจากว่าป้องกันโรค อันนี้เป็นมุมที่เราไปทดลองถ่ายเป็นจุดเช็คอินนะครับเดี๋ยววันงานเราจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ จุดนี้ หลายท่านคงเห็นนะครับว่ามันเป็นไม้ไม้ฝาบ้านที่หาไม่ได้อีกแล้ว วันนี้ท่านสร้างบ้านใหม่แบบนี้ก็ไม่มีเป็นจุดที่เราอยากอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็ได้พี่ปานีได้หลายท่านมาถ่ายรูปถือว่าเป็นจุดที่สวยงามแต่งกายเหมาะสมมากนะครับนะครับให้ดูชัดๆครับอันนี้สวยมากนะครับนี่ตัวจริงนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการประชาคมพอเราจะทำนะครับเราก็มีการประชาคมชาวบ้านในรอบตลาดเทศบาลสิบทั้งหมดซึ่งเราประชาคมเมื่อวันที่สิบแปดท่านนายอำเภอก็ได้ส่งท่านปลัดอำเภอเข้ามาร่วมด้วยนะครับอันนี้เป็นภาพในการประชาคมซึ่งซึ่งมีการ แจ้งให้ทราบว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วชาวบ้านอยากให้เราทำอะไรก็มีข้อเสนอต่างๆครับข้อเสนอต่างๆที่ชาวบ้านให้มาว่าต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่นะครับแล้วก็มาปรับใช้เดี๋ยวจะนำเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่าทางเทศบาลกุจิกจะทำอะไรบ้างวันที่เราประชาคมเนี่ยวันนั้นฝนตกด้วยนะครับชาวบ้านก็ยังมาก็ถือว่าให้ความสนใจ อันนี้เป็นเป็นเป็นภาพข่าวนะครับที่ท่านผู้ว่า ได้พูดให้ให้ สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรื่องที่ผู้ว่าจะหยิบกุจิกให้เป็นกุจิกโมเดลตลาดย้อนยุคร้อยปีนะครับก็ท่านผู้ว่ามีนโยบายว่าอยากชวนคนมาออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จก็มาจับใช้ใช้สอยซื้อของพื้นบ้านกันนะครับท่านผู้ว่าเป็นท่านเป็นคนที่แอบมาเที่ยวกุจิกหลายๆครั้งโดยไม่ได้แจ้งผมทราบแอบมาเที่ยวกุจิกหลายครั้งโดยไม่ได้บอกผมนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เล็งเห็นว่ากุจิกควรจะทำเป็นถนนคนเดินได้เนื่องจากมีบ้านที่ยังอนุรักษ์ไว้หลายหลังแล้วก็สภาพบ้านยังสวยงามนะครับและการเดินทางสัญจรสะดวกเรามีรถไฟเรามีรถยนต์เรามีถนนที่ดีนะครับนำเรียนครับว่า ในการจัดงานนะครับเราวางวันไว้สองวัน วันที่ สิบสี่ พฤศจิกากับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา สิบสี่ พฤศจิกาเป็นวันเสาร์ ยี่สิบเอ็ดก็วันเสาร์ แต่วันเสาร์ที่อีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีงานประเพณีฉลองศาลเจ้าพ่อกุดจิกพอดี ซึ่งตกวันนั้นตรงกับที่รัฐบาลประกาศให้ประกาศให้เป็นวันหยุด สี่ วันนะครับ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ก็อยากจะชวนพวกเราให้มาช่วยกันนะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับ เราอยากจะมีกิจกรรมอย่างที่ท่านผู้ว่าได้แนะนำคือให้มีการออกกำลังกาย ผมก็ได้ไปปรึกษาท่านท่านสมควรแต่สมจิตนะครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอและคณะเนี่ยท่านคำแนะนำดีมากนะครับ ก็จะจัดการเดินวิ่ง เดินวิ่งเริ่มที่กุจิกนะครับ เริ่มที่กุจิก ก็จะใช้สถานที่อาคารอเนกประสงค์ในการทำจุดเดินวิ่ง เวลาเดินวิ่งเราเนี่ยประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ก็เชิญชวนท่านทุกท่านนะครับห้าโมงเย็นก็มาออกกำลังกายกัน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนกุจิกวิทยาที่จะจัดนักเรียนเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำจริงๆแล้วกุจิกเคยจัดแล้วนะครับ แต่มาจัดในนามของรพสตซึ่งคุณหมอศิริศักดิ์อยู่กับเรา ก็ระยะทางประมาณแค่ สามจุดเจ็ด กิโลนะครับ ซึ่งได้ข่าวได้ทราบทราบข่าวว่า สามจุดเจ็ด กิโลนี้น้อยไปนะครับสำหรับคนวิ่ง เดี๋ยวเรามาปรับกันวันนี้ก็อยากให้ ทุกท่านได้ช่วยกันแชร์ไอเดียนะครับ การเดินวิ่ง สตาร์ทเนี่ยจะสตาร์ทที่สำนักงานเทศบาลนะครับ โดยก่อนสตาร์ทเนี่ยจะมีการ warm warm up ในการที่ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลกับสาธารณสุขอำเภอเนี่ยในการที่จะนำเป็นผู้นำเต้นนะครับในการออกกำลังกาย แล้วก็จะมีการเดินเราเดินไปนะครับ เดินไปหรือวิ่งไปเนี่ยจะไปกลับตัวที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติของเราเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูป ซึ่งเราเคยทำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้ว่าซุ้มประตูตรงนี้จะสวยงาม ระยะกลับตัวนะครับ กลับตัวมาถึงตรงรถไฟผ่านหน้าสำนักงานเทศบาล แล้วก็เข้าไปเส้น ซี วาย คือคอนเทนเนอร์ยาร์ดนะครับ ไปกลับตัวตรงหางปลา ซึ่งตรงนี้เองนะครับ จะผ่านจะผ่านสวนสาธารณะของเรากุจิกมีสวนสาธารณะที่มีคนมาใช้จำนวนหนึ่งนะครับ วันนั้นเองเนี่ยเพื่อความกระชับของงาน แล้วก็สอดคล้องกับงานประเพณี ฉลองศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกของเรา กุจิกจัดงานเหมือนเคยครับ โดยมีจัดการแข่งขันตะกร้อครับ วอลเลย์บอลครับฟุตซอลครับ เราจะมีจัดการแข่งขันอยู่ เพราะฉะนั้นวันนั้นเป็นวันเปิดงานด้วย เพราะจะมีนักกีฬาจำนวนหนึ่งที่ที่จะมาร่วมเปิดงานกับเรา ตัวฟุตซอลเนี่ยเทศบาลจัดประจำนะครับ จัดประจำแล้วก็รับจำกัดแค่ สี่สิบ ยี่สิบแปด ทีมนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสามทีมจะเต็ม ตัวตะกร้อก็จัดประจำหลาย ๆ ที่ไม่ได้ทำนะครับ แต่กุจิกท แล้ววอลเลย์บอลนี่เป็นกีฬาใหม่ ซึ่งมีน้องๆที่อยากจะแข่งอยากจะออกกำลังกายเนี่ยได้มาขอใช้สนามแล้วก็จะร่วมทุนในการจัดเอง ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมของพวกเรานะครับ ต่อมานะครับต่อมาเราจะมีอีกหนึ่งโครงการที่เพิ่มเติม เนื่องจากว่าได้รับความประสานผมเองประสานกับทางมูลนิธิภาพถ่ายแห่งประเทศไทยนะครับเราจะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในงานด้วย เพราะฉะนั้นนะครับตรงตรงหน้าเทศบาล หน้าสำนักงานเทศบาล หน้าสำนักงานเทศบาลไปถึงตรง ทางตำรวจนะครับ จะมี พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบรัชกาลที่หกในการที่จะจะประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็นการแสดงออกจงรักภักดีในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นที่กุจิกที่ตลาดนะครับ ของเราจะใช้การจัดงานที่ถนนคนเดินเนี่ยที่ที่ตลาดเลยนะครับ ตั้งแต่ศาลพระพรหมเลยจนถึงท้ายตลาด ซึ่งผมขออนุญาตจะทำให้ดูนะครับ ตรงนี้ เราได้รับความร่วมมือในการกับทางคุณหมอศิริศักดิ์จะจัดอสมมาทำจุดคัดกรอง แล้วก็กรองตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงที่ถนนเนี่ยเราจะมีการประกวดโคมี ซึ่งประกวดโคมีเนี่ยต้องรบกวนท่านนายอำเภอครับ ในการจะเชิญชวนท้องถิ่นมา เราจำกัดแค่สิบทีมนะครับสิบทีมเป็นประกวดโคมีโคราชลีลานะครับ ก็ท่านปานีพี่ปานีก็ได้เป็นกรรมการให้ในการที่จะหาหาคณะกรรมการตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจัดสองวันเลยนะครับไม่ว่าสิบสี่กับยี่สิบเอ็ด สองวันเลย อีก ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นท้องถิ่นอื่นๆที่จะเข้ามาร่วมได้ประสานไปเบื้องต้นนะครับ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีการถูหมี่นะครับ การถูหมี่โคราชโบราณ หลายท่านทานหมี่แล้วแต่ไม่เคยถูหมี่ รอบนี้เราได้เอาหมี่ไปโชว์ที่งานส้มโอของท่านนายอำเภอ แต่หลายท่านไม่ได้ถู รอบนี้เราจะให้ถูตรงนี้เลยครับ ใครที่อยากจะถูหมี่โบราณด้วยทำมือเนี่ยได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้หลังจากประชุมแล้วเนี่ยถ้าท่านสนใจท่านไปดูที่สวนสาธารณะได้ ตอนนี้โครงการ My City นะครับ ได้เข้ามาตรวจสอบเข้ามาดูที่จุดถูหมี่ของของเทศบาล ตอนนี้กำลังอยู่นะครับ อพอหลังจากถนนนะครับ เราจะเป็นตลาดเก่าย้อนยุคทั้งหมดเลยนะครับ ร้านค้าจะหันก้นชนกันนะครับหันหลังชนกันดูแนวกลางถนน เพราะฉะนั้นท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยก็จะเดินได้สองฝั่งสองฝั่งนี้เลยนะครับ การประดับประดาก็จะมีหลอดไฟ มีเต็งล้าง มีธง เพื่อจะให้ดูเป็นบรรยากาศในการย้อนยุคนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดเรา ตรงนี้จะซุ้มประตูที่ที่จะทำไว้ถ่ายรูปด้วย ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ จะมี ประชาสัมพันธ์นะครับกองอำนวยการอยู่ตรงนี้ เพื่อจะรับแจ้งเหตุและบอกเหตุต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อยากให้ท่านช่วยกันดูนะครับ ว่าจะทำยังไงต่อไป บ้านตรงนี้นะครับ หลังจากที่ท่านไปถ่ายรูปแล้วไปเช็คอินแล้วเนี่ย จะมีลานแสดงของผู้สูงอายุในการทำโทนนะครับ มีการตีโทนตรงนี้ เพื่อจะจะแสดงถึง วัฒนธรรมของคนกุจิกสมัยก่อนนะครับ กุจิกนะครับ เรามีร้านทองด้วยนะครับ ในอดีตเรามีร้านทองอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเราจะจำลองบรรยากาศร้านทองให้ว่าตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พอนะครับ คนกุจิกเนี่ยเป็นบ้านแรกๆที่มีรถโดยสารนะครับ ในสมัยก่อนบ้านไหนที่มีรถโดยสารเนี่ยแสดงว่านั่นเจริญมากนะครับ กุจิกมีรถโดยสารอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองจะจำลองบรรยากาศรถโดยสารให้ท่านเข้าไปถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินเหมือนกัน ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่เราเตรียมการไว้นะครับ ร้านทองอันนี้นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ย ไม่ได้ขายทองอย่างเดียว ขายเสื้อผ้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามจะสืบเสาะว่าแต่ละที่เนี่ยเก่าๆจะมีอะไรบ้าง ก็สมัยก่อนรถกุจิกจะเป็นทรงนี้นะครับ จะเป็นทรงนี้ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสองแถวแล้ว เราจะจำลองบรรยากาศตรงนี้มา จุดนี้ครับ จุดนี้ ด้านหน้านี้เราจะทำเกี่ยวกับเทิดทูนสถาบันของรัชกาลที่หก รัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ เนื่องจากว่ารัชกาลที่หกมีความผูกพันกับคนกุจิกที่ท่านเสด็จขึ้นรถไฟที่กุจิก โดยมีบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ เป็นหลักฐาน ด้านนี้จะเป็นกิจกรรมภาพเก่าเรื่องกุจิกนะครับ ก็จะมีภาพเก่าๆของกุจิก เรามีภาพถ่ายรถยนต์สิบล้อคันแรกของกุจิก เรามีภาพถ่ายเกี่ยวกับเรื่องกุจิกอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่คนกุจิกได้ส่งกันมา ซีกนี้เราจะทำเกี่ยวกับรถไฟนะครับ รถไฟเนี่ยคนกุจิกมีความผูกพันกับรถไฟ เนื่องจากว่าสมัยก่อนรถไฟเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุด สมัยก่อนไม่มีถนนมิตรภาพ ไม่มีถนนยุทธศาสตร์ ก็ใช้รถไฟนะครับ ใช้รถไฟแล้วก็ใช้จักรยานใช้การเดิน ก็จะเป็น